รูปขอจบมาพระเทศนาในพระทินแห่งนครเจจรจากฟ้า ถึง เวลาต้องจากโยมจรคุณโยมหญิงจ้าคุณโยมชายจ้า ต้องลา ไปก่อนแน่ต้องจากไกล หัวใจ สะท้อนมันให้ เราร้อนเมื่อตอนจะลา ก็ดูไม่ผิด กับทศ กัณฐ์เหมือนชาละวันเอ้ยยอดกุมภา ทศ กัณฐ์ ทรงโศกาเหมือนอาตมาแน่ผู้มีกรรม จะจากโยม ไปวัดชันเหมือนชา ละวันแน่ยังร้องสั่งทำแน่สุด จะฟื้นทนกลืนกล้ำเสวยแต่น้ำพระอาจสุชนแห่งล้านนา ว่าเหลื่อมเอ่ยเอ่ยเหลื่อมลายวันแน่ว่าเหลื่อมเอ่ยเอ่ยเหลื่อมลายวันแน่ต้องจากกันแน่เสียแล้วนะ วิมา เอ่ยวิมาลา วิมาเอ่ยวิมาลาเกิดชาติหน้า คอยพบกันโอมาชาตินี้พี่มีกรรมมามาชาตินี้พี่มีกรรมมาต้องจากธรรมเนที่อาทานว่าชาเอ้ยเอ้ยชา ละวันแน่ว่าชาเอ้ยชาละวัน เพื่อรำพันแน่ทรงโศกาชาละวันแน่ให้รันทดนะเมื่อจะหมด วาสนา ร้องสั่งทำนะทั้งน้ำตาเหมือนอาตมาจะจรคันลาย ให้อัดอัน ตื่นตันอกแน่ให้อัดอัน ตื่นตันอก น้ำตาตก จากเบาไหล เสโท ลางทั่วทั้งกายและดูคล้ายๆพระสังทองตอนเขาจับโอลาโอเอาไปถ่วงแน่เขาเอาห่วง หินมาคล้อง พระสังเอ๋ยพระสังทองแน่พระสังเอ๋ยพระสังทองมีกรรมต้อง ถูกลอยแพเอ๋ยพลางเรียกแม่แน่ช่างแง่มองแน่พระสังทองมีกรรมแท้ ถ้าบุญมีเอ่ยแล้วละแม่ คงเจอแน่กับรถจะนาเปรียบเหมือนตัวฉัน จะจากจรเปรียบเหมือนฉัน จะจากจร ไม่มวยมอนจึงได้กลับมาพบ กันมา ในงานหน้า ไปอย่างช้าก็คงไม่ถึงหนึ่งปีเปรียบเหมือนสมเด็จพระเวสสันดรแน่จะจากจรกรุงศรีพี เธอร้องสั่งแน่ซึ่งปลางสี เอาไว้เป็นที่ อะไรอาวรณ์ว่าปลางเออเออเออเอ้ยปรางแก้วว่าปลางเอ้ยเอ้ยปลางแก้ว จะจากแล้วขอลาก่อนแน่ต้องจากปรางที่นั่งนอนแน่ต้องจากจรแน่ไปไกลตาอีกสักเมื่อไร แน่จึงได้กลับมาจะลาลับ พระภาราเสียดายสุรางเอ่ยอ้างคณาเอาที่เคยมาแน่อะไรอาวรณ์เคยร้องขับ รับเสียงดีเมื่อยามเข้าที่ ปานจะทอนเป็นเวรมาซ้ำโอนาเป็นกรรมมาซ้อนต้องจากจร ซึ่งวังในเปรียบเหมือนตัวฉันมาเทศวันนี้ ไม่ใช่ที่ครั้งสุดท้ายจะร้องสั่งฉันบ้างก็ได้จะสั่งอะไร ถึงจะดีจะสั่งจะเสียมันให้ละเอียละห้อย จะสั่งเสียละเอียละห้อย แบงปลีกแบงย่อยเหลือกันไหมเหล่านี้ จะร้องสั่งแน่กันอย่างนี้สิ่งอื่นถ้ามี อีกทมไป กันหาเอ้ยกันหาสั่งจะออกจากวังแน่ข้าวสู่ไพรจะออกจากวังจะสั่งอะไร ก็ตามใจเถิดเจ้ากันหาอีตอนข้างขึ้นมันเป็นรักแย้มอีตอนข้างแรมแน่เป็นลักลา หัวอกเอ้ยเอ้ยอาตมา หัวอกเอ้ยเอ้ยอาตมาคิดแล้วมันน่าแน่อนาถใจ ว่าแก้วเอ้ยนะเจ้าแก้วพลอดเกาะบนยอดกิ่งลำไย เจ้าพลอดมาหาผล ละไม้ ดูคล้ายๆอาตมัง จะจากโยมไป จะจาก พ่อไป เสียเมื่อไหน วันนี้จะจาก คุณครูและนักเรียน ไป เสียไหน คราวนี้ ถามผออีกสักสองที ว่ามีใครรัก ฉันมั่ง ก็ไม่ต้องยกมือบอกไม่ต้องออกเสียงดัง เพียงแต่ควักสตังมาใส่ในย่ามก็เข้าใจ โอ้ จะจบแล้ว